สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันต่อในโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับ อยู่ไปตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ไปลุยนะครับ จะ620,000แล้ว เฮ้ย ลืมกดเข้ามาเหรอ อ๋อ ผมลืมรับเฉยๆ300 เพชรนะฮะ เฮ้ย สบายดิ วันนี้จะไปผจญภัยอะไรบ้างวะเนี่ย นี่เลย นี่เลย challenge เลยครับ มันจะเก็บอะไรได้บ้างวะเนี่ย นี่ภารกิจเรานี่ อะไรเขาเรียกว่าอะไร ภารกิจพิชิตเลเวล 80 เมื่อไหร่มันจะ 80 วะ อีกเยอะไหม เอ้ย ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะ เท่าที่มองก็พอสมควรเลยเนี่ย แล้วก็ รับไปก่อน อ่ะ ไปครับ เมือง รับของ รับของ รับไป รับไปสิ รับไปอีก <laughs> อัปเกรดได้ ใช้เพชรไปเลย จะได้ไวๆ โย เรียบร้อย อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ จอร์จ เดรสเซอร์ สตรอเบอรี่ ไม่พอครับ โอ้โห อ่ะ โอเค ก็ ให้มันทำมันไปเรื่อยๆก่อนแหละนะครับ อ่ะ รับหม้อ รับหม้อ ตีหม้อไปก่อน ก็หม้อไป หม้อไป เรียบร้อย <laughs> อย่าตีเกินนะครับ ภารกิจตีหม้อ ดูมิติครั้งเดียว นี่ครับ ผม ได้วอลเคเนียนมานะครับ นี่อย่างเท่เลย ที่เขาเรียกนะ สุ่มกาชาให้ดูเมื่อวันก่อนนะครับ วอลเคเนียน อย่างเท่ skill โคตรสวยเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะ ใครที่เคยเล่นวอลเคเนียนเนี่ย มาขิงส skill อะไรกันหน่อยแล้วกัน เพราะไม่เคยเล่นเซิร์ฟนอกเลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันเป็นตัว อยู่ใน Bid War มันน่าจะเก่งนะ มันเคยอยู่ใน Bid War มาก่อนนะครับ เมื่อเดือนก่อน เพิ่งจะไปลุ้นสุ่มกันมาแต่ละคนอะ ใครที่เล่นเราก็มาแนะนำกันหน่อยได้นะครับ ถ้าเกิดมันเก่งผมจะได้ปั้นไง <laughs> ไม่เก่งผมจะได้ bye bye เก็บของไปอัพตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับ คือตอนนี้มันเซ็งตรงที่ว่าผมเล่นโหมดไหนไม่ได้เลยแม่งเอ้ย เวลแม่งตัน ได้แต่อัพพลังอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ ปุ้มเรียบร้อย ซื้อพลังงานซื้อ1ครั้งพอ พลังงานมี 2,500 ครับ ท้าทายเอลิสก็ยังเล่นต่อไม่ได้นะครับ ท้าทายปกติ ท้าทายไปดิ รับปุ้งเรียบร้อยเต็มแล้ว เขาเรียกว่าเต็มแม็กซ์เต็มแม็กซ์ ผมรู้แล้วแหละว่าผมจะอัพอะไร อ้าว ของไม่พอนะฮะ รับไปก่อนแล้วกัน รับไปเลยรับไปเลย กล่องทั้งหลาย ของทั้งนั้น อ่ะโอเครถดูดีมากเลยครับ ดูดีของที่เราได้รับเอาร้านค้าก็มาเปิดตรงนี้พอดีเลย ผมก็จะใช้พวกไอเทมที่ใช้ ในส่วนของทองซื้อไปก่อนนะครับ ไอ้ที่มันเกี่ยวกับเพชรนี่ผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งเท่าไหร่ รับไปเลยครับปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ซื้อแหลกซื้อกระจายบอกเนี่ย ปึ้ง reset ด้วยครับ20เพชรซื้อแหลกครับ ม่วงคอสกงเอเนจีคงเอเนจีขอซื้อแม่งหมดอะ ซื้อหมดอะสีม่วงสีม่วงอัพประดงประดับอัพ แรงเลิงก็ว่าไป อัพไปเลยครับรออะไรอะฮะ ผมขออีกสักหน่อยแล้วกัน ผมขี้เกียจใช้พลังกาย ไปฟาร์มว่ะ แม่งก็ได้ไม่กี่ชิ้นด้วยประเด็น ใช้ทองดีกว่าทองมี200ล้านเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว20ล้าน อ่ะสายที่3แล้ว60เพชรแล้วนะผมหมดไป60เพชรแล้วนะ ว่าขอสัก100เพชรแล้วกันเอ้ยมัน reset ได้เท่าไหร่วะไม่บอกด้วย20ครั้งโอเค อ่ะเชิญเชิญ กดแม่งรัวๆเลย <laughs> 80แล้วครับมา80แล้วเจอ80แล้วเว้ย ซื้อหนักๆจริงๆมันควรจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกเหอะ ทองไม่ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับไม่ใช้ อ่ะประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆอันนี้พวกอะไรวะพวกเศษเหรอ อุ้ยมาดิครับรออะไรเลย อันนี้ก็ซื้อดีซื้อจังซื้อดีซื้อมาเดินผ่านร้านไหนซื้อแม่งหมดอะ <laughs> แอฟฟอร์ดคอยก็ซื้อครับ ที่คอก็ซื้อครับ โคเมตชาร์ดก็ซื้อครับ ซื้อหมดนะฮะ ชิ้นส่วนโปเกมอนไม่ซื้อนะเศษตัวนี้ ไม่ซื้อครับไม่ได้ซื้ออะไร อารีนา อารีนาก็ไม่ได้ซื้ออะไรอ๋อนี่ครับ ซื้อไว้นะครับ ผมจะซื้อเอามาทำไว้นั่นเว้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันใช้ อัพหลังดาวอะ เดี๋ยวจะพาไปดูดีกว่า มองยังไม่เห็นภาพ ไม่มีแต้มว่ะ นี่เนี่ยอันนี้มีแต้มอยู่100,000 ชิ้นส่วนทั้งหลาย อ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ แถวบน คอริเบตครับโห เดี๋ยวก่อนนะเราใช้แค่นี้เองเหรอเป็นไปได้เหรอ เราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยโอ้เราลืมกิจกรรมนี้ไปเฉยเลยนะครับทุกคน ผมลืมไปเลยว่า ผมได้ใช้มัน นี่ครับชิ้นส่วนผมใช้เพชรไปนะครับสุ่มกาชาก็เลย ได้ชิ้นส่วนมานะครับ รับไปดิพลังกาย รับแบบใช้เพชรด้วย ผมต้องใช้ พลังกายค่อนข้างเยอะนะครับ ใน1วันนี้ผมใช้เยอะมาก <laughs> ได้คืน120ทุเรศมาก <laughs> ห่วยแตกมากเลยนะครับ รับของก่อนเดี๋ยวส่งไปประจนภัยกัน ได้เป็นโตะมา1อัน ด่านถัดไปครับ มันต้องทำอะไรก่อนปะ ผมรับของก่อน เรียบร้อยพูเทล่าครับ ยังไม่เคยเอามาใช้งานเลยว่ะ โอ้ไม่ได้ครับมันไม่มีเงื่อนไข สถิติ อ่ะโอเคต้องเป็นธาตุด้วยนะ ต้องดูธาตุด้วยโอ้โห จอร์ด อ่ะไป Adventure Road กันนะครับ Adventure Road ลอง auto ดูปะล่ะ ไม่รู้จะผ่านไหม เอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยังเป็น Volcanion อยู่เลยข้างในอ่ะบ้าเอ้ย ไม่ได้มองเลยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ผ่านไหม พลัง600,000กว่าละ โอ้ถ้าไม่ผ่านไม่รู้ทำไงนะ คือไม่มีตัวละครที่เก่งกว่านี้แล้วนะ ไม่ผ่านโอ้โหแม่งยากจริงเว้ย คือไม่มีตัวละครที่เก่งกว่านี้แล้วอ่ะคิดดูแล้วกัน ไม่ยังไม่ผ่านเลย ใส่เทพเจ้าเลยตอนนี้ อ่ะจัดไปครับ auto ไปเลย โตไปโตไป โตไป อ่ะดูดีเลย เทอร์พาราไดซ์ครับ นี่ระดับ อัตโนมัติเรียบร้อย next อย่างเดียว อ่ะโอเค เราจะมียิม challenge ยิม challenge เนี่ย ยิม challenge ก็ reroll ก่อนอันดับแรกก็ reroll ก่อน reroll reroll อ้าว จริงๆ reroll เพื่อปลดก่อนนะพูดถึงอ่ะ อ่ะภารกิจของเราเนี่ยประมาณ10 นาทีก็จบแล้ว ที่เหลือเนี่ยอัพพลังล้วนๆเลย แล้วก็ PVP ชนะอยู่แล้ว โอ้โห มาระดับนี้แล้ว ต้องชนะแล้ว <laughs> ของอัพลืมนะตอนนี้ ผมใส่เซราบีเข้ามา เป็นเซราบีนี่หว่าเอ้ย เซ็งเลย ชนะไหม ผมว่าชนะว่ะ เอ้ย ชนะเว้ย เลเวลจะ80อยู่แล้ว แม่งก็ไม่80สักทีนะ อ่ะผ่านนะเว้ยตรงนี้ เคลียร์ไป1แล้ว ด่านที่2อุปกรณ์ทั้งนั้น เยสยอดครับ ไป ลุยกันหน่อยนึง ไปดีรออะไรครับ ก็620,000ไปแล้วพลัง ผมก็พยายามดันให้ได้ล้านหนึ่งไวๆเนี่ย โอ้ย โดนนี่ครับ จัดตัวดีมีใช้ไปกว่าครึ่งเว้ย เออ นี่แหละ สุดยอด มา ด่านหนึ่ง เล่นคร่าวๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น ผมเล่นให้ดูคร่าวๆอีกสักด่านหนึ่ง มันชนะได้จะได้หลายยิมอยู่นะครับ น่าจะไปได้หลายยิมเลยล่ะ ชนะดิ ถ้าแพ้นี่ต้องมาอัปเกรดแล้วเนี่ย โอ้ค้าง ประเด็นคือแม่งค้างนานด้วย อัปเกรดก่อนเลยนะครับ ดูมันทำกับผม แค่นี้ก็น่าจะชนะได้แล้วมั้ง สักรอบมา อะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้นฮะ มันต้องจบ มันต้องปิดแล้ว มันต้องคิวแล้วนะฮะ บัตโท ไป โบะเช จบแล้ว พาม อ้าว เงียบกริบ เฮ้ย ไม่ผ่าน เวน เวน อ่อนเองครับ เรียบร้อย อ่อนแอก็แพ้ไป เดี๋ยวอัปเกรดกันดีกว่า เฮ้ย มีเมืองสามารถอัพอะไรได้บางอย่าง เฮ้ย นี่ไง อ๋อ ปลดล็อกอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันแวบๆอะไรวะ อัพอะไรได้วะ ผมก็ อ๋อ นี่ไง โห ผมดูไม่สุดนะครับ แม่งอยู่ตรงนี้นี่เอง โห แม่งได้ของเยอะมากเลยอะ อุ้ย ตรงนี้ก็มี robot เหรอวะเนี่ย โอ้โห อ๋อแม่งเหมือนคล้ายๆนั้นเลยอะ คล้ายๆส่งไปผจญภัยอะ เออ อ๋อ เข้าใจละ โอเค ผมค่อยกลับมา มันต้องเลือกตัวละคร ตัวละครผมมันส่งซ้อนกันอยู่ อันนี้นะครับ ไออาณาจักรโทเทม อันนี้ผมยังไม่ชัวร์เลยนะ ผมยังงงกับระบบนี้อยู่เลยนะ อาณาจักรโทเทมเนี่ย อ่ะ มันเหมือนเอามาสุ่มแล้วก็มาอัปเกรดอะ เป็น อะไรเขาเรียกนะ unknown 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 exchange เอา item ที่ได้ อ๋อ item ตัวนี้มันได้มาจากไอ้นั่นนี่หว่า ตรงเมืองนี่หว่า เอามาแลกเป็น key แล้วก็อ๋อแลกของเปิดนะครับ โอเค มันก็จะเหมือนคล้าย rune เหรอวะ เดี๋ยวลองอัปเกรดดูก่อนดิ one step set อันนี้คืออะไร อ๋อ อัปเกรดได้นะครับ แม่งเหมือนไอ้นั่นเลยอะ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอัพ tower อะ เออ อันนี้ต้องใช้ Valorant 1 โทเทมเหรอ อ๋อ นี่ไง อันนี้ติดตั้งเข้าไป อ๋อ ไม่ให้เลือกเว้ย เออว่ะ Quick Activate ดิ ไม่มีตัวนั้นที่ match กัน อันนี้เหมือนจะมี match 1 อันนะครับ นี่ไง อันนี้จะมีอีกอันหนึ่ง อ่ะ โอเค อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะ อาณาจักรโทเทม ผมยังงงอยู่เลยนะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวขอทำความเข้าใจมาหน่อยนึง ผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟนอกมานะครับ ก็เลยยังงงๆนิดนึง แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่อัพแล้วเพิ่มพลังแหละ เอาง่ายๆ ผมขอเวลาสักวันสองวัน อาณาจักรโทเทม อ่ะ ไป อัพพลังเลย ไปเรียนรู้อาณาจักรโทเทม อ่ะ ไป ไปที่ถุงนะครับ โอ้โห อย่างเยอะเลย ของอะผมมาอย่างเยอะเลย เคลียร์ เคลียร์ป่อง เคลียร์ป่อง ปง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  อ้าว อันนี้มันพวก friendship อาหารนะจ๊ะ Quick Formation นะครับ โอเค อ่ะ อัปเกรดพลังกันดีกว่า ก็เริ่มกันที่ระดับมิตรภาพกันก่อนเลย Quick Upgrade อันนี้เลย High Upgrade เลย ดีมากครับ นี่แม่งบวก300กว่าแล้ว โคตรเยอะ 400แล้วครับ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้ว 200 อันนี้เนี่ยผมจะทำให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น พื้นทองให้ได้นะครับ วันนี้ผมจะต้องทำมันพื้นทองทุกตัว เป็นระดับทองทุกตัว เอางี้ดีกว่า ไปอัปเกรดเลยนะครับ อีกขั้นหนึ่งนี่ไง มหากาพย์4อุ้ย ขายนิดเดียวครับ มา จัดไปเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อันนี้ไงระดับตำนานแล้วครับ โอ้โห แต่แม่งอย่างเยอะเลยนะครับ กว่าจะครบอะ โอ้โห คิดดูเหอะ อย่างเยอะ เมื่อไหร่จะหมดวะ ค่อยๆสะสมไปแล้วกัน ถ้าเป็นงี้ อย่างเยอะเลยอะ เราใช้พลังกายให้หมดนะฮะ ซื้อใช้ นี่ด้วย ใช้ให้หมด ซื้อแหลก ซื้อแหลก ผมจะใช้ให้หมดนะฮะ โอ้โห เหลือ20แล้วเนี่ย เวรกรรม ไม่เป็นไร อัพตรงนี้แทนนะครับ สตาร์ทอัพ โอ้แม่ง สตาร์ทอัพหมดแล้ว เอา สตาร์ทอัพตัวอื่น สตาร์ทอัพไปดิ สีกาด แย่งซีนอะนะครับ บอกให้เลยว่า สีกาดแย่งซีนครับ นกวาย นกวายมาเลยครับ รออะไรอะ ปึ้ง บันทึกไปดิครับ เรียบร้อย ตามมาด้วย General อีกนะฮะ อีก1ก้อน บันทึกไปดิ เฮ้ย อันนี้อัพตำนาน2ได้เหรอ เอาดีๆ ว้าว โหย สุดยอดเลยอะ โคตรเซอร์ไพรส์ครับ อ๋อ แม่งเก่งเพราะแม่งอัพตรงนี้นี่เอง ว่าแล้ว เปิดดิครับ รออะไรอะ SP อันนี้ไง พลังโจมตีไง 7 โอเค 7 8 9 เอ้า เป็นตำนานแล้วนี่ อ๋อ ขาดแค่ตัวเดียว ทักษะ อุปกรณ์ ขั้นยังไม่ถึงนะครับ พวกอุปกรณ์ ตัวนี้ก็เป็นระดับนี่หมดแล้วนะ อู้ ก็เกือบนะ เกือบเต็มนะครับ เกือบครบเลยเนี่ย แค่นิดเดียวเอง ได้หน่อยนึง คือส่วนน้อยมากๆอะครับ ที่จะได้อัพมันตอนเนี้ย อู้ เดี๋ยวก่อนนะ 500 เลยเหรอ เยอะจังวะ อุ้ย โปรโมทขั้นครับ ขึ้นอีกขั้นแล้ว โอ้โห ว้าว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 เลยนะครับ บอกแค่นี้เลยว่าร้องว้าวมาก อ่ะ อัพไปเลย ตุ้ม ขึ้นอย่างเยอะเลย อ่ะ activate เลย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ทักษะ อ๋อ ผมลืมไปผม ซีกา7ดาวนี่หว่า เราก็ไม่ได้อัพไอ้ค่า passive skill ลืม อันนี้เหลืออะไรบ้างครับ เหลือส่วนตัว เอาหมดแล้วนี่ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห มาเต็มอ่ะ เหลือพวก rune นี่หว่า พวก rune 400 point 440 300 กว่า 448 อัพแม่งโหดๆเลยอะ บอกแค่นี้เลยว่าโหดมาก Enchant Quick Enchant ได้แค่นี้ครับ อ่ะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็กด Depost สีเขียวก่อน โอ้จะได้600เองได้น้อยมากนะครับ อ่ะ ก็ต้องเก็บกันต่อไปนะฮะตรงนี้ ในวงเลเวลนะครับ อัพหมดแล้วนะ คือมันแทบจะไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะ ผมก็ดันไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ใช่นะครับ แม่งเหลืออีกจุดหนึ่ง จุดตรง ตาสัญลักษณ์ตรงนี้ ไฟ glass เสร็จ ความ dark dark เรียบร้อย เฮ้ย ผมต้องเป็น ghost ไป เวลขึ้นพร้อมๆกันนะ โอ้ มี6ตัวแล้วครับ เอพิก รับก่อนนะ โอเค รับไป <laughs> รับได้เยอะจังวะ โอ้โห ตามจำนวนตัวเว้ย เนี่ย อัพไปเลย โอเค โอ้ 630,000อ่ะ วันนี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ จริงๆวันนี้ขึ้นมาเยอะจริงๆนะฮะ ได้พลังค่อนข้างเยอะเลยอะ วันนี้ก็โอ้โหได้มาราวๆ 100,000ประมาณแสนกว่าๆได้นะครับผม นะ 63 แล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น Nightmare สักด่านหนึ่ง skip อะไรเดี๋ยวก่อนนะ ขอดูหน่อยว่า อ๋อ พลังกายหมดอดเล่น <laughs> โอเค พลังกายหมดพอดีนะครับผม ไม่เหลือเลยนะฮะ โอ้ แต่วันนี้เราก็อัพได้เยอะนะครับ ผมอัพได้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ โอเค เราก็กดรับของ กันตรงนี้ไปก่อนละกันเนาะ เพชรก็ 7,000 กว่านะครับ เดี๋ยวไล่เก็บใหม่ พลังกายเกลี้ยงเลยนะครับ ซื้อหมดเกลี้ยงเลย ก็ในส่วนของเลเวลขอดูเลเวลแป๊บนึงนะครับ ว่า ประมาณไหนละ อุ้ย จริงๆ แม่ง 80 วันนี้เลยนะ ทำเล่นไปนะครับเลเวลขึ้นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวหาวิธี
80 แล้วนะครับ กด quest ไปกด quest มานะฮะ นี่ครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะได้เล่นด่านผจญภัยใหม่แล้วเนาะ นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว 18-1 นะฮะ ทั้งแบบปกติแล้วก็แบบยากเลยนะ มาแล้วครับ ด่านผจญภัยที่เรารอกันมาอย่างยาวนาน คือผมรอเล่นด่านผจญภัยนานมากอะ เพราะว่ามันปลดยากมากนะครับ ก็มันจะดันไปถึง 80 อะ สายฟรีแบบผมอะ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่รอคาบเกี่ยววันเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีปลดระบบห้องสมุดชิปนะ อันนี้โหผมก็จำไม่ได้ละ เดี๋ยวผมขอหาแต้มแล้วก็ฝังก่อนแล้วกัน มันมี สุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้แล้วกัน ตรงนี้ผมไม่เคยรีวิวในช่องมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปดู วิธีการเล่นก่อน ผมจำไม่ได้ละ ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก คล้ายๆเหมือนฝังรูแหละนะครับ อันนี้เป็นฝังชิปแทน มันจะมี stage ในการกดอยู่นะฮะ ก็จะมีระบบฝังชิปให้เล่นนะฮะ มีอาณาจักรโทเทมชิป เหลือ Z นะครับ จะปลดที่มัน 85 นะ Z Awake นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อ่ะ ก็พลังจบที่ 633 นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของระบบอาณาจักรโทเทมกับระบบชิปกันในคลิปถัดไปแล้วกัน โอเค ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ